ชีวิตไม่มีอะไรมากถอดใจมึงก็แพ้ฮนี่ชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูรักเสษสันดาบเปนโอสคูบรมณคูเป็เพลงแร็ปอย่ามาบอกว่าเข้าใจถ้ายังไม่ถึง <Middle> ส <careers> ึ like ่งจิตเป็นาณยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอหังการเนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูเรียว ฝืนไม่ได้ทุไหนกันเชียวเสียวศรัทธามึงยังไม่ได้ขึ้นศรัทธากูอาจเป็นแรปที่ดูเฮียแต่เนียแหละชีวิตกูเปิดแรปพื่ขึ้นบัญชีเสมือนว่ามีเพียงสิ่งเดียวก้าแรกกัน9ก้าปีเสมือนกูว,วีกูยังคงเลียวว่ากูปัดทุกอุปสรรคที่ถาโถมมันับพันอยากจะแรปเพราะพอใจไม่ใช่กูใช้พวผิวกูดำยังคงเดินไปตามเส้นทางที่หมกกูวางด้วยตัวกูเองศรัทธาสติปัญญาผสมว่าจาราคาคือเพลงอะและไม่ว่าใครนั่นไหนก็ไม่สามารถจะหยุดกูตราบใดที่ยังคงกวางวานทั้งจากรว,วานมึงคอยกไม่านนมคคมาารช กึงทำได้สักกึ่งก่อนบอกไปหลายคนแม่งรอกูลมและแม่งก็พร้อมจะเหยียบซ้ำไม่อาจทำกูสะเทือนใจมึงทําไปก็เท่านั้นเียเนี่ยชีวิตกูใครกูรู้ว่ากูรักเสพสันดาพันโอสกูบรม,มคูคือเพลงแร็ปอย่ามาบอกว่าเข้าใจถี่ยังไม่ถึงสังจิตวิญญาณยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอาหังการเนี่ยชีวิตกูใครกูรู้ว่ากูเรียวถามไม่ถึงพื้นจะฝื เคยจะคลายการเป็นใหญ่ในวงการเพลงไม่ต้องเป็นนักเลงแต่มึงต้องใจหลายครั้งที่มีคนถามว่ามึงจะยืนได้สักกี่ฝนเส้นทางมันไกลเท่าไหร่กูยิงวิ่งไปสุดปลายถนนพุ่งชนทุกป,ป้อมปากกาในอันตรธา,านละหายไปแรปกูเจอจละดตการเช่นการประพัน์จากดวงฤทัไทยใครหวังสอดแสวงให้แจ้งจริงในวาจาถามหาในกูอีก่อนเพราะกูจะสอนมาทุกบาทถ้าพูดถึงค่าของคนผลงานของตนต้องชัดเจนเกณฑ์แบ่งกันวัดประมาณคือการเขียนรำเป็นตัวเองถ้าเพลงไม่ดังก็ช่างประลายอย่าเพิ่งขอใจไร้ข้อแม้ในวันที่มึงไม่เหลืออะไรแต่มึงลุกได้นั่นแหละคือมึงเป็นองีี้ชวิตกูููครร แรปเสพสันดาบผันโอสรูบรมมะคูคือเพลงแรปอย่ามาบอกว่าเข้าใจที่ยังไม่ถึงสุนทรียวิญญาณยุค มันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอหังการเนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูเรียวทําไม่ถึงพื้นจะฝืนไม่ได้เท่าไหร่กันเชียวเสียวศรัทธามึงยังไม่ได้ขึ้นศรัทธากูอาจเป็นแรปที่ดูเฮียแต่นี่แหละชีวิตกูรู้ในหนึ่งก้าวเสมือนลิขิตชีวิตเป็นหนึ่งอักษรกอที่สัมผัสบัญญัติพินิจเป็นจิตประวัติหนึ่งสอนหากจะถอนในเจตจำนงที่มีความกลมชิดไปกะบีตรองใอ้ที่วจีกูไลยิ่งกว่าเปลวไฟเป็นลายกูวีมีศรัทธาที่เป็นที่ตั้งแม้ผนันจะพังทลายขายความ ไทยคือชาวนาที่จับเคี้ยวและอยู่ทนคนที่มันจะสมต้องถูกจงได้คำติฉินก่อนที่มึงจะรู้รสชาติต้องเข้าปากเพื่อดื่มกินแรปกูจึงเช่นประวัติที่ถูกสลักในปฏิทินวาจาแห่งจัก,กรพรรดิในทุกบรรทัด MC King เนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูรักเสพสันดาพันโอซูบรม,มคูคือเพลงแรปอย่ามาบอกว่าเข้าใจที่ยังไม่ถึงสังจิตวิญญ,ญาณยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอาหารการเนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูเรียวถามไมถึงพื้นจะฝืนไม่ได้ กรู้ว่ากูรักเสพสันดาบมันโอสกูบรมมกูคือเพลงแรปอย่ามาบอกว่าเข้าใจที่ยังไม่ถึงซึ่งจิตวิญญาณยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอหังการเนียชีวิตกูใครกูรู้ว่ากูเรียวขำไม่ถึงพื้นจะฝืนไปได้ทุกไหนกันเชียวเสี่ยวศรัทธามึงยังไม่ได้คลึ่นศรัทธากูอาจเป็นแรปที่ดูเฮียแต่นี้